พระนิวาสถานเดิม พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช เมื่อครั้งที่กรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานีและมีความเจริญรุ่งเรืองอยู่นั้น มีผู้คนเข้ามาติดต่อค้าขาย ตั้งถิ่นฐานบ้านเรือนกันหลากหลายเชื้อชาติ หลากหลายภาษา จนพระนครแห่งนี้ได้ชื่อว่าเป็นเมืองท่าศูนย์กลางการค้าใหญ่แห่งหนึ่งในภูมิภาคอุษาคเนย์ ในช่วงเวลาที่บ้านเมืองสงบสุขและรุ่งเรืองอยู่นี้ มีขุนนางผู้หนึ่งในราชสกุลเก่าแก่ที่สืบเชื้อสายมาจากเจ้าแม่วัดดุสิต พระธิดาในสมเด็จพระเอกาทศรส ซึ่งเป็นพระมารดาของเจ้าพระยาโกษาธิบดีปาน มาแต่แผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราช นามว่าทองดี เข้ารับราชการเป็นเสมียนตราในกรมมหาดไทย มีบรรดาศักดิ์เป็นพระอักษรสุนทร ซึ่งได้สมรสกับบุตรีคหบดีท่านหนึ่ง นามว่าดาวเรืองหรือหยก โดยได้ตั้งนิวาสถานบ้านเรือน ณ ย่านบ้านจีนหลังป้อมเพชร และทั้งสองท่านนี้ก็คือ พระชนก พระชนนี ในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช พระชนกนั้นภายหลังทรงได้รับการสถาปนาพระบรมอัฐิขึ้นเป็น สมเด็จพระปฐมบรมมหาชนก ที่นิวาสถานเดิมแห่งนี้มีพระอารามที่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชทรงสร้างไว้ในพระพุทธศาสนาและได้รับการบูรณปฏิสังขรณ์ให้เป็นพระอารามหลวง พระราชทานนามพระอารามตามความหมายแห่งพระนามพระชนกและพระชนนีว่า วัดสุวรรณดาราราม พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ทรงพระนามเดิมว่าทองด้วง เสด็จพระราชสมภพในแผ่นดินสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศเมื่อวันที่ 20 มีนาคม พุทธศักราช 2279 ครั้งทรงรับราชการในสมเด็จพระที่นั่งสุริยาตอมรินทร์ได้รับการไว้วางพระราชหฤทัยให้รับราชการในตำแหน่งหลวงยกกระบัดเมืองราชบุรี พระองค์ได้ทรงสมรสกับธิดาเศรษฐีชาวมอญบ้านบางช้าง อัมพวา สมุทรสงคราม นามว่านาค ภายหลังได้รับการสถาปนาเป็นที่สมเด็จพระอมรินทราบรมราชินี เมื่อพระองค์ทรงมีพระชนมายุ 32 พรรษา ได้เข้ารับราชการในแผ่นดินพระเจ้าตากสินมหาราช กรุงธนบุรี ได้รับตำแหน่งพระยาราชวรินทร์เจ้ากรมพระตำรวจนอกขวา ทรงรับหน้าที่การศึกสงคราม ป้องกันและปราบปรามอริราชศัตรู เพื่อสร้างความมั่นคงแก่พระนครมาโดยตลอดรัชกาล ต่อมาได้เลื่อนบรรดาศักดิ์เป็นเจ้าพระยาอภัยรณฤทธิ์ จางวางพระตำรวจฝ่ายขวา พระยายมราช เสนาธิบดีกรมพระนครบาล เจ้าพระยาจักรี และสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกตามลำดับ เมื่อครั้งพำนักณกรุงธนบุรี ได้ทรงตั้งบ้านเรือนอยู่ในกำแพงพระนครตรงปากคลองมอนจนถึงตอนเหนือวัดบางหว้าใหญ่ คือวัดระฆังโฆสิตาราม เวลานี้ นิวาสถานเดิมแห่งนี้ ปรากฏคำเรียกตามพระราชพงศาวดารว่าบ้านหลวงที่วังเดิม และพระราชนิเวศ ภายหลังเมื่อเสด็จขึ้นครองราชสมบัติแล้ว ทรงสถาปนาพระอารามที่เคยประทับตามราชประเพณี พระราชทานนามตามความหมายที่บอกถึงความเป็นมาแต่เดิมว่า วัดวงมูล ส่วนเรือนที่ประทับได้ทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ย้ายไปปลูกที่วัดระฆังโฆสิตาราม เป็นเสนาสนะพระสงฆ์ ต่อมาทรงโปรดให้พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ซึ่งขณะนั้นยังทรงพระอิสริยยศเป็นสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้ากรมหลวงอิสระสุนทร เป็นแม่กองอำนวยการปฏิสังขรณ์เป็นที่เก็บรักษาพระไตรปิฎก เรียกกันว่าหอไตรวัดระฆัง มีลักษณะเป็นเรือนไทยสามหลังแฝด บานประตูแกะสลักลวดลายกนกเครือเถา เขียนลายรดน้ำปิดทอง ผนังด้านในเขียนภาพเรื่องรามเกียรติ์โดยฝีมือพระอาจารย์นาค ครูช่างที่มีชื่อเสียงครั้งต้นกรุงรัตนโกสินทร์ วัดสุวรรณดารารามที่กรุงเก่า วัดวงมูล และหอไตรวัดระฆังที่กรุงธนบุรี นับเป็นพระปฐมราชานุสรณ์ในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช เมื่อครั้งก่อนเสด็จขึ้นเถลิงถวัลยราชสมบัติ เป็นพระปฐมบรมกษัตริย์ แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ ณ กรุงรัตนโกสินทร์